สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับเฮียตี๋ครับ หลายคนครับ ยังรอเลขลับวงในกองสลากครับ กองสลาก ผมก็นึกว่าแต่เล่าสิบโทรมาเลยครับเพราะว่าเงียบหายไปด้นแห้งเฮียตี๋ ผมเอาเลขวงในของเราครับมาลงตั้งแต่ ต้นๆเนาะอันนั้นคือเป็นเลขต่องวดวงในของเราครับ แต่มือนี้ครับ เป็นเลขวงใน ล่าสุดของเฮียตี๋ ลองพิจารณาครับงวดที่16กรกฎาคม6เลขที่ว่าผมจะบอกนี่คือเป็นเลข3ตัวนะครับเป็นเลข3ตัววงใน คือเฮียเราเน้นครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราเน้น160 163เลขออก16ล่างครับ ผมสังเกตมานะครับนะอันนี้คือไม่ใช่สังเกตครับคือเรื่องจริงๆครับหลายงวดที่ผ่านมา เลขของเฮียตี๋ครับวงใน เขาทุกรอบเลยครับ เขาทุกรอบเลยไหม บางเทื่อเขา3ตัว บางเทื่อเขา2ตัวโต๊ด คนที่ได้เลขคนที่ได้เงินเยอะๆครับก็มีต้นๆก็คือมีเฮียตี๋เนี่ยได้เงินเยอะพอสมควรครับมือนี้เราบอกเลข3ตัวมาจากวงในครับเดี๋ยวเรามีหน้ามั้งครับผมจะขออนุญาตบอกตัวเลขให้ทุกคนได้ฟังก่อน เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องอื่นให้ฟังอีก เลขวงในครับ วงในของเฮียตี๋ครับกองสลากนะครับ และเราให้มาครับมีเลข2 8 1 3 9 1 4 9 0และ9 5 8ครับนี่คือเลข3ตัววงในกองสลากงวดวันที่16กรกฎาคม66ครับ ลองจดไว้ครับดูไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไปเดินทางครับผมคิดว่า บางตัวเราอาจจะโดนใจครับบางเลขเราอาจจะคิดว่า มันตรงกันเป๊ะเราก็ลองจดไว้ก็ได้ไม่รู้ครับว่ามันจะมาตัวไหนแต่ทุกงวดทุกครั้งเป็นเลขวงในของเฮียตี๋ครับมันเข้าจริงๆครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เฮียตี๋เราบอกครับ ถึงเราบอกเลข3ตัวมาก็จริงครับแต่อย่าลืมไปตัดเล่น2ตัวบ้าง เหมือนกับงวดที่ผ่านมาครับเมื่อกี้160ครับมันออก16ล่าง งวดนี้ถึงจะเน้น3ตัวก็ขอให้ดูครับตัดเล่นบ้าง นะครับ หวังได้ครับแต่อย่าหวังเยอะเราบอกกับผมครับงวดนี้ กดตั้งแต่งวดที่แล้วพูดไหม งวดนี้ครับเราก็ให้มา4หาง3ตัว4หางมีซ้ำนี่ นี่คือตัวเลขวงในกองสลากกองเฮียตี๋ ผมเอาคลิปเล่าครับ ทุกคลิปเลย มานั่งเบิ่งครับ เลขของเราเข้ามาแทบทุกครั้งจริงๆครับ เข้ามาแทบทุกครั้งจริงๆเลย แปลกมากเลยครับ ผมคิดว่าถ้างวดนี้เลขที่ว่าผมเอ่ยปากไปนี่ครับแต่หากว่ามันตรงกับตัวใดตัวหนึ่งครับไม่แน่ครับงวดนี้อาจจะมาก็ได้ ผมก็ยังรอลุ้นเลขพีนภาพรอยู่นะครับแต่ว่าพีนภาพรเพิ่นยังบ่ทักมา เพราะว่าผมก็เกรงใจแล้วนะครับเนาะเพราะว่าผมเพิ่งหูจักเราแค่สองครั้งเอง แต่ของเฮียตี๋ครับผมสนิทกับเรามา หลายปีแห่งละ จนแบบสนิทกันเลยนะครับ เลยกล้าไปรบกวนเราแต่สำหรับหลายๆคนครับที่ว่าผมผ่านได้ คุ้นเคยนะครับเนาะก็เลยไม่ค่อยกล้าทักไปรบกวนเท่าไหร่นะ แต่เฮียตี๋แล้วก็ยังบอกครับว่าอย่าลืมไปตัดเล่นแต่วงในเนี่ยคือเขาบอกมาครับเขาบอกมา3ตัว เน้น3ตัวเป็นหลักงวดนี้ ปกตินี่เพิ่นให้เลขมากครับมันจะมีเลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัว กับมีครับแต่งวดนี้ครับ เพิ่นบอกว่าเฮียตี๋เนี่ยเพิ่น มักล่างนี่คือมัก0แลน0เพิ่นว่าแต่ว่าเฮียตี๋บ่ได้เจาะจงเนาะครับว่ามันเป็นเลขใดสินะแต่ว่าส่วนตัวคืองวดนี้คือ มัก0มัก0มันก็ หลายอยู่นะครับจากสิมา0ได้ล่ะ แต่ว่าผมก็มักเลขของเราครับมักเลขของเรา3ตัวอยู่เลยมันตรงกับหลายๆเจ้าเลย ก็ขอภาวนาครับให้เลขของเฮียตี๋วงในของเรามาเนี่ยคือให้มันออกในนี้แหละ นะครับผมคิดว่า อยากให้ทุกคนได้โชว์ครับ ตอนนี้ครับ เดิกเติบแล้วตอนนี้ประมาณ 2:00 กว่าแล้ว เห็นตาแดงครับว่าเป็นยังครับ มันเดิก <laughs> เมื่อกี้ผมจะบอก ผมจะเล่าให้ฟังนะครับเนาะคือผมไปเล่าความฝันของเฮียเนี่ยโดนแน่นะครับ ซึ่งงวดนี้เฮียเพิ่นก็ฝันผมจะขออนุญาตเล่าความฝันของเรา อยู่ในคลิปนี้นะครับมันจะไม่ต้องเสียเวลานะครับเนาะความฝันของเราครับฝันบ่ยากครับวันนี้ฝันสั้นๆ ฝันว่าเราอะ ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ซึ่งคนน่ะ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวครับเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ ในก๋วยเตี๋ยวครับ บ่มีเส้น มีแค่เนื้อกับน้ำครับเอามาให้เรา เราก็ ยกถ้วยครับเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวอย่างมันคือบ่มีเส้นมันคือมีแต่เนื้อเนื้อเต็มถ้วยเลยครับ เพิ่นก็นั่งกินครับนั่งกิน นั่งกิน เห <laughs> มือนกับ เอาตะเกียบครับจิ้มเนื้อแล้วก็จิ้มพริก จิ้มพริกกินจิ้มพริกกินครับ ไผเคยเห็นถ้วยกาไก่นะครับถ้วย เคลื่อนถ้วยอย่างนั้น แข็งๆครับเวลาตกมันจะแตกนะครับถ้วยแบบนั้นแหละครับ จำซื้อถ้วยบ่ได้นะ ถ้วยแบบบักใหญ่เลยครับ ถ้วยแก้วนะครับถ้วยบักใหญ่นึง นั่นแหละเต็มถ้วยเลย ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเขาแต่เขาให้เนื้อมาครับเต็มถ้วยเลย กับน้ำเต็มถ้วยแล้วก็เนื้อก็เต็มถ้วยครับ เพิ่นก็เอาจิ้มตะเกียบเอาตะเกียบนะครับจิ้มแล้วก็จิ้ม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 กินจิ้มกินจิ้มครับ จนหมดถ้วยเลยในความฝัน อิ่มแห้งครับ อิ่มจนแบบลูบท้องเลยลูบท้องลูบปากเลยในความฝัน นี่คือความฝันของเฮียตี๋ครับฝันแค่นี้ ผมก็เลยเล่าให้ฟังเล่าฝันให้ฟังแต่วันนี้ครับเนาะเลขอาจจะมาแล้วก็ได้ เลขอาจจะมาแล้วก็ได้ ก็คือ หมายถึงว่าความฝันของเราครับเราได้กินแล้วก็อยู่ท้อง แล้วก็ เลขที่ว่าวงในกองสลากเขาให้มามันก็อยู่ในนี้ครับไม่แน่เลขอาจจะอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่างวดนั้นตั้งแต่ต้นงวดครับผมเอาเลขของเฮียตี๋ลงครับเป็นเลขวงใน ตั้งแต่ทีแรกกับเลขของสอนะครับเนาะ ผมเดี๋ยวผมลองไล่เบิ่งก่อนครับว่าเลขเราให้มาเมื่อนั้นมันเป็นเลขหยัง เฮีย หาพอบ่เนาะเนี่ยเนาะ คือหลายแท้แน่ เลข ตองงวดวงในของเฮียตี๋ครับรอบแรก519 519 059 019และก็เลข ของสอครับ428กับ628อันนี้คือเลขของสอ ตั้งแต่ต้นงวดเลยครับแต่ว่ามือนี้ล่าสุดที่ว่าผมนั่งบอกอยู่นี่คือเป็นเลขลับวงในกองสลากของเฮียตี๋ล่าสุด งวดวันที่16กรกฎาคม66เลข3ตัวนะครับเด้ออีกรอบนึงครับคือ281 391 490และ958ครับนี่คือเลขวงในล่าสุดของเฮียตี๋ วงเล็บครับ ขีดเส้นใต้ เลขของเฮียตี๋ครับวงในเข้าทุกงวด อันนี้คือผมกล่าวบอกและก็ให้ทุกคนลองกลับย้อนไปดูได้ครับเลขของเราเข้าทุกงวดจริงๆครับ งวดนี้บ่แน่ครับอาจจะเข้าอีกก็ได้ ผมกะ แค่เอามาให้ทุกคนได้พิจารณาสิครับออกไม่ออกคือผมไม่รู้แต่ว่าที่ผ่านมา ผมยืนยันครับเลขของ วงในของแกเข้ามาจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข2ตัวหรือ3ตัว ก็ลองมึงครับวันนี้ลองลุ้นไปด้วยกันครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมันๆกับเลขลับวงในกองสลากของเฮียตี๋ ขอบคุณหลายสวัสดีครับ